คอยิบๆนี่
อ่าพี่น้องสบายดีพี่น้องเพื่อนผู้ทุกคนมาหาบอลพี่น้องจ๋าคันคอยิบยิบหมายถึงอะไร <laughs>
มันคอยิบยิบก็ต้อง เอ ดี เค
เออ ทุกวันนี้พี่น้องเอ้ยบ่บ่นี่ดอกเสี่ยงหลายเนาะ
ยุคยุค เอ ดี เค
อืม ยุคนี้ยุคอันอะไรต้องยัดต้องแง่อย่างเดียว
พร้อมหรือยังครับ
พอไม่อยาก
การหายใจ
กั้นหายใจลึกๆเหมือนเนาะ
เอา
เดี๋ยวยังไม่ถึง กั้นหายใจ
นี่นะ
อืมดึงยัดเข้าไป
เอามันติดอะไรเอ่ย
เดี๋ยว เดี๋ยวแต่มัน <laughs> เสียง <laughs> เสียงอ่ะ ว่าอย่าเป็นรอบสองนะเอิร์ธนะที่นี่นอนให้เกลือยุงเด้อที่นี่ให้ยุงแบ่งปันยุงไปกินเนาะ
ให้ ให้นอนคนเดียว
เออเขาเป็นรวมกันจนหมดเลยสิมาเป็นรอบสองอีกแต่ของอ่ะ เอิร์ธไปแล้วรอบหนึ่ง เขารอบหนึ่งเหมือนกันจะเอารอบสองนะเอิร์ธนะ เอิร์ธดีใจอยู่เนาะ <laughs> อย่านะเอิร์ธนะ อย่าขึ้นสีแดงเข้มอีกนะเจ้าไปตากฝนเฉยๆน่ะนะ
เอาแอลกอฮอล์มาให้ คนก่อน
เขย่าเขย่า <laughs> ก่อนลืมไหมเนาะ
เรามันเข้ากันก่อน
ก่อนลืมไหมเนาะ มันเป็นดอกมันเป็นเดียวล่ะ เอาถ้ามันวิ่งไวซะไป
อันนี้นะขึ้นเร็ว
อืม ไวเนาะจืดจืดยังไม่เห็น
อืมจอนมาเลย
ขนาดเอิร์ธเป็นตอนนั้นเนาะกินอันนั้นเดียวกันนะกินแมงอะนะฉันยังไม่เป็นอะไรเนี่ยนะไปตรวจหาไม่เป็นไร ไม่มีดอก ถ้ามันไม่มีมันก็ไม่มี คอยก่อน ย่างขึ้นขีดเดียวอยู่เลย ขึ้นขีดเดียวอยู่เลยเห็นแต่เพียงนั่นฝั่งนี้ไม่มี
เห็นดอก
นะขีดเดียว
เห็นดอก
พี่น้องปลอดภัย
ยังไม่เต็มดีเลยแต่ว่า
ปลอดภัยหายห่วงโอ้ยมันขีดเดียวก็มีเป็นแล้วนี่
อืม
จางแล้วนี่ เอิร์ธเธอผ่าน <laughs> เอิร์ธผ่านเนาะเรียบร้อยไม่มีดอก มันเป็นเดี่ยวเนาะเอิร์ธเนาะเอิร์ธไปฉีดสองเข็มเลยไปเสนะ
อืม สองเข็มแล้ว
สองเข็มแล้ว
สองเข็มแล้วก็ติดเลยไปเสนะ <laughs> ตอนนั้นนะ
จิตต้องเข็มกับติด
ติดเลยเนาะอันนี้ผ่านเดี๋ยวพี่น้องบ่มีเด้อชิบแล้วเอิร์ธปลอดภัยค่ะ
ยังดีอยู่
ดูก่อนเออยังดีปลอดภัยอยู่นี่เข็มเออเข็มเดียวนะขีดเดียว
ช่วงนี้ไอแคกๆไม่ได้ต้องเอทีเค
ไม่ได้หรอกจับยัดจับแงอย่างเดียวพี่น้องแกยุคยุคโรคระบาดรอดแล้ว
ไอ้ตัวนี้หลอนดิ
นี่
ตื่นเต้นไง <laughs> ตื่นเต้นไงงานเดว่ารู้ใครดึก ตื่นเต้นกันยันเดนายนี่เด่น ซื้อแล้วผ่านนะพี่น้องเด้อ
กินไปกินยาแก้เจ็บคอไป
กินยาแก้เจ็บคอก็ได้
มียา
จากคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อสุดท้ายเอิร์ธผ่านค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆค่ะ